พ่อจ๊ะ วันนี้ลูกค้าชมงานออกแบบของออนด้วยนะ พ่อดีใจไหมจ๊ะ พ่อเปิดมาคุยกับออนหน่อยนะ
ออน เดี๋ยวก็สายหรอกทำงานวันแรกไม่ใช่เหรอเดี๋ยวพ่อกับแม่ทำเอง
เสร็จแล้วค่ะ ออนไปก่อนนะคะ
ทำงานวันแรกใช่ไหมลูก ขอให้ลูกสาวของพ่อเจริญในหน้าที่การงานนะ
ขอบคุณนะคะพ่อ
ออน
โอ้ยคิดถึงพ่อจังเลยอ่ะ
พ่อก็คิดถึงออนนะ คิดถึงมากด้วย
ออนรอให้พ่อฟื้นมากอดออน อวยพรออนอยู่นะจ๊ะพ่อ พ่อ พ่อฟื้นมากอดออนหน่อยนะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อ ออนขอร้องอะ พ่อฟื้นนะจ๊ะ พ่อพ่อฟื้นนะจ๊ะ พ่อ พ่อฟื้นแล้วพ่อฟื้นแล้ว พ่อฟื้นแล้วคะพยาบาลคะ พ่อฟื้นแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปตามหมอให้นะคะ
พ่อ พ่ออยู่นี่นะจ๊ะพ่อ